ด่วนจีรถถัง VT-4 ไทยออกโรงแล้ว เตรียมบดขยี้ข้าศึกตัดเส้นทางเสบียง ทุกคนมีข่าวใหม่ล่าสุดมาเสิร์ฟถึงหน้าจอ สถานการณ์ชายแดนเรายังคงเดือดพล่านไม่หยุด ล่าสุดมีรายงานยืนยันมาแล้วว่า ราชสีห์เหล็กของกองทัพบกไทย นั่นคือรถถัง VT-4 สุดไฮเทคของเรา ได้เริ่มปฏิบัติการรบแล้วตั้งแต่เช้าวันนี้ ยี่สิบเจ็ด คย รู้ไหมว่าภารกิจของเจ้า VT-4 เหล่านี้คืออะไร มันไม่ได้ออกมาวิ่งเล่นนะจ๊ะ เป้าหมายหลักคือการโจมตีข้าศึกผู้รุกรานอย่างหนักหน่วง และที่สำคัญคือตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของทหารกัมพูชา ลองนึกภาพตามนะ ถ้าข้าศึกไม่มีข้าว ไม่มีน้ำมัน ไม่มีกระสุน ไม่มีกำลังเสริม ก็เหมือนเสือที่ไม่มีเขี้ยวไม่มีแรง นี่คือการตัดแขนตัดขาให้พวกเขาล้มทั้งยืน เป็นยุทธวิธีที่เด็ดขาดและสำคัญมากในการรบ เมื่อเช้านี้เราได้ยินข่าวดีว่า ทหารไทยยึดช่องอานม้างคืนได้แล้ว และคืนศพทหารเขมรสิบศพให้ฝั่งนู้นไปแล้ว แต่สถานการณ์ไม่ได้จบแค่นั้น การที่รถถัง VT-4 ออกมาลุยในครั้งนี้ แสดงให้เห็นว่ากองทัพไทยเราเอาจริง ไม่ได้แค่ตั้งรับ แต่เราพร้อมลุกกลับ และกำจัดภัยคุกคามให้สิ้นซาก งานนี้บอกเลยว่าดุเดือดเผ็ดมันแน่นอน รถถัง VT-4 ของเราไม่ใช่ของเล่นนะจ๊ะ มันคืออาวุธร้ายกาจที่พร้อมจะบดขยี้ทุกอย่างที่ขวางหน้า เรามาเอาใจช่วยพี่ทหารของเราให้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีกันเถอะนะครับปลอลอภาพประกอบเท่านั้นนะครับ